พี่น้องครับ ผมอยู่บ้านหนองคูโนนแก้ว ตำบลธาตุ อำเภอวังหิน จังหวัด Sisaket นะครับ ขับรถผ่านมานะครับ มาเห็นเพิ่นเฮ็ดอิหยังครับพี่น้องครับ ชาวบ้านเพิ่นนั่งเรียงกันอยู่ลาบสาบอยู่นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับ พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยัง เอามาเบิ่งนะครับว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน ลุยหลายแฮงนะครับ พี่น้อง พู้นไปทางพู้นยังเต็มอยู่เลย อ้าว สวัสดีครับคุณแม่ครับ เฮ็ดอิหยังครับคุณแม่ โอ้ หาบักหอยบ่ครับเนี่ย เขาเอิ้นว่าขัวหอยเนาะ ได้หลายบ่ครับ ใส่ล่ะครับ ได้ในกระต่านี่บ่ ใส่ให้ผมเบิ่งเบิ่ง โอ้ หอยจูบมีแต่ตัวอ้วนๆ เนาะครับเนาะ
จ้า มีแต่บ่ตัวอ้วน
อันคุณแม่อยู่บ้านไหนครับเนี่ย
อยู่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
โอ้ เมืองศรีสะเกษบ่ แต่ว่ามาโศก มาขัวหอยอยู่อำเภอวังหินเนาะ
จ้า มีพี่น้องทางนี้
ครับ ครับ มาเบิ่งทางพี้กันบาดนี่ เป็นจั่งใดทางนี้ได้หลายบ่ครับทางนี้
ได้อยู่จ้า
โอ้ ทางนี้เกือบเต็มกระต่า หอยอ้วนๆ เลยครับ หลายๆ คนนี่บ้านเดียวกันเบิดบ่ครับเนี่ย โอ้ บังเอิญมาหาพ้อกันอยู่นี่บ่ครับ เออ หากินพ้อกันตัวนี้ เพิ่นโศกหอยนะครับ พี่น้องครับ หรือว่าขัวหอย หอยจูบ มีแต่ตัวอ้วนๆ เลยครับ พี่น้องครับ เป็นจั่งใดคุณแม่ได้หลายคือเพิ่นบ่
ยายบ่ได้
บ่ โอ้ ท่านั่งยายเพิ่นสบายเพิ่นเนาะ เอามาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้องครับ บาดนี้ ทุ่งนาบ้านหนองคูโนนแก้ว ตำบลธาตุ อำเภอวังหิน จังหวัด Sisaket นะครับ ทางนี้เป็นจั่งใดครับ ได้หลายบ่ครับคุณแม่
เออ ก็แล้วแลงอยู่ดอก
บ่แล้วแลงบ่ เอาไปออมบ่ครับ
ไปออม
โอ้ ขัวหอยไปออม เพิ่นว่าอยู่บ้านใดครับคุณแม่
อยู่อำเภอเมืองพุ้นล่ะ
อ๋อ ครับ ครับ อำเภอเมืองเนาะ
จ้ะ
ไสเนาะ ทางพี้อุทุมพรพิสัยบ่ครับทางพี้ เอามาเบิ่งทางพี้ครับพี่น้องครับบาดนี้ โอ้ เพิ่นขัวหอยอย่างหลายคนเลยครับพี่น้อง น่าสนใจขนาดเลยพี่น้อง เอามาเบิ่งกันทางพี้ครับ เป็นจั่งใดครับทางนี้ได้หลายบ่ครับทางนี้ ได้หลายบ่ โอ้ ได้หลายตัวนี่ เอามาเบิ่งวิธีการขัวหอยครับ นี่บ่ครับ ใส่เสียมหน่อยๆ ขัวไปจั่งซี้บ่ โศกไปจั่งซี้บ่
โศกจั่งซี้เด้นี่
เจ้าอยู่บ้านใดครับนี่
อยู่อุทุมพร
อยู่บ้านใดของอุทุมพรครับ
อยู่ไกลอยู่ อยู่โพ้นนาโนน
อ๋อ บ้านนาโนนเนาะ ครับ ปกตินี่มาหาแบบนี้ทุกวันบ่ครับเนี่ย
บ่
อ๋อ นานๆ ทีมาบ่ครับ
จ้า
เอา เดี๋ยวมาเบิ่งทางพี้เด้อครับ บาดนี้พี่ ทางพี้นี่หลายครับพี่ โอ้ ทางพี้นี่เป็นตาหมานอยู่ ครับ ยายว่าหมานหมานอุ้ยยายก็ได้หลายแต่ตัวนั้นเนาะยายเนาะ
หลายแล้ว สิเมื่อเลย
สิเมื่อละบ่
แม่น
ครับ ช่อง YouTube Sisaket Channel ครับ
เอิ้นน้องก็มีเด้อเอิ้นน้องก็มีเด้ออย่าเอิ้นยายเด้อบางคนก็มีน้องอยู่เด้อ
บ่ โอ้เอิ้นน้องเอิ้นน้องเนาะ ครับครับครับได้ครับได้ครับ
น้องอยู่ทั้งผู้
ครับครับ มาเบิ่งทั้งพี่ผู้เพิ่นเสียงใสแจ๋วแหววทั้งพี่แหละมาเบิ่งทั้งพี่หมานบ่เจ้าเป็นจังได ได้หลายบ่เจ้า
ได้หลายอยู่จ้า
ทั้งพุ่นบ่ครับหมานโอ้ นี่ผู้นี้นี่ตัวนี้หมานก้นหมูนี่เกือบเต็มกระตาเลย ตัวใหญ่เนาะครับเนาะอ้วนเนาะ โอ้หอยคืออ้วนดีแท้ครับ แน่นอนเลยเอามาเบิ่งเด้อพี่น้องว่าปัญหาหอยจังใดนี่นั่นเห็นบ่นั่น โศกไปปั๊บปั๊บก็ได้เลยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับพี่น้องวิธีการหาหอย เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษกันเองเด้อ
ศรีสะเกษกันเอง เดี๋ยวอยู่บ้านไหนล่ะครับเนี่ย
อยู่ทางอุทุมพรจ้า
บ่ แถวแถวบ้าน ไหนเนาะอ๋อบ้านหนองไห้
จ้าเจดีย์พระธาตุหนุนดวง
โอ้อยู่แถวนั้นบ่ครับ
จ้าแถวพระ
คือได้มาไกลแต่ครับทั้งพุ่นบ่ใครมีหอยบ่เลยจังใด โอ้ทั้งพุ่นบ่มีเลยบ่ นกปากห่างมันกินเบิดบ่เลยจังใด
บ่มีนกแต่มันก็บ่มีหอย
โอ้บ่คือทั้งนี้เนาะทั้งนี้เพิ่นหลายเนาะทั้งนี้เนาะ โอ้นี่แหละครับพี่น้องวิธีการหาเพิ่นเด้อพี่น้องเอามาเบิ่งทั้งนี้นำแน่ทั้งนี้ วิธีการหา
จะหูจักบ้านนี่ละทั้งผู้ ฟังได้ซื้อมันหน้าโนน มันเลยบ่มีหอย
ครับ เอามาเบิ่งทั้งพี่ล่ะครับพี่น้องครับบาดนี้ ทั้งนี้เป็นจังไดครับทั้งนี้หมานบ่ทั้งนี้ ได้หลายบ่ครับทั้งนี้
ทางนี้บ่เห็นเลยอีเสือเนี่ยเมื่อใด
บ่เห็นเลยบ่ จังไดคือจังว่าบ่เห็นเอามาให้ โอ้ทั้งนี้ได้หลายก้อนหมูอีหลีตัวนี้ หอยจูบยางอ้วนเลยครับพี่น้องครับเบิ่งเอาหน่อยเห็นบ่เนี่ยเอามาเบิ่ง มาเบิ่งวิธีการหาของเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องนี่ค่อยๆโศกไปแนวนี้ มันก็จะขึ้นมาแนวนี้ โอ้
เคาะเบิ่งน้ำ
ครับ
คันมันเน่าก็บ่เอา
โอ้ต้องเคาะเบิ่ง
แม่น
บางทีมันก็อาจจะเป็นหอยที่มันเน่าแล้วก็บ่เอา
แม่นนี่
โอ้เคาะเบิ่งแนวนี้
อยู่ลึก
ครับ
อันผู้นี้ยอมแพ้
ครับ
บ่ยอมแพ้ดอกนั่นนั่นนั่น
ดังแก๊กๆนี่แม่นเลย
แม่นตัวนี้
โอ้
เพิ่นหาเขาเอา
แน่นอนเลยครับพี่น้องอันนี้เขาหาไปกินหรือหาไปขายครับเนี่ย
กินจ้า
อ๋อเอาไปกินเองเนาะครับเนาะ
แจกพี่แจกน้องน้ำ
ครับมาแต่อุทุมพรคือกันบ่ครับเนี่ย
แม่นจ้า
มาแต่ทางบนหน้าโน่นบ่หรือทางใด
แม่นพระธาตุนนดวง
โอ้ครับครับเอาขอบคุณครับเดี๋ยวมาทางพี่ก่อนบาดเนี่ยเอามาเบิ่งน้ำสุคนเลยล่ะนี่เอา ผู้ใดสิได้หลายก้อนหมูมาลุ้นกันเด้อบาดเนี่ย ผู้ใดได้หลายก้อนหมูนี่มาเอารางวัลนะครับเด้อ โอ้ได้หลายอยู่ตัวล่ะ คือตัวใหญ่หอยใหญ่เนาะครับเนาะ
หอยเชอรี่
บ่โอ้อ้วนดีอ้วนดี หอยเชอรี่กับเขาง่ายคือกันบ่นึกว่าแต่เขาง่ายแต่หอยจูบ
ได้แล้วสองโต
โอ้สองตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง แน่นอนแน่นอน
กูสิพ่อมันเป็นละโตนี่
นี่ของเจ้านี่คือได้หลายเลยผมเบิ่งเบิ่ง
หอยเชอรี่
ว่าอ๋อเชอรี่ก็มีแล้วก็จูบก็มีหอยจูบก็มีเนาะครับเนาะ
หอยเชอรี่
เอานี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของการหาอยู่หากินของชาวอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องครับโอ้ยเบิ่งเอาเด้อพี่น้องครับสะออนนะครับ พี่น้องครับเพิ่นมาหาหอยเบิ่งพี่ปาดเพจ Facebook Sisaket Thailand Sisaket Channel ครับ โอ้ยคุณผู้ชมครับ เอาหมาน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 สุขุสุขคนนะครับนี่แหละครับ เป็นวิถีของชาวอีสานบ้านเฮานะครับย่ามบ่มีเวียกบ่มีไห้บ่มีหน้าเฮ็ดตอนที่เฮ็ดหน้าแล้วเพิ่นก็พากันมาหาหอยนะครับ พี่น้องโศกหอยขัวหอยหาหอยนะครับมื้อนี้อยู่บ้านหนองคูโนนแก้วตำบลถาดอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอ่ะไปแล้วครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ